อยู่สวีเดนสื่อสารกับคนสวีเดน เชื่อว่าคุณเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้แน่เลยก็คือการแบบนี้อาจจะเกิดขึ้นกรณีที่เราเคยสื่อสารกับเขาอยู่แล้วในภาษาสวีเดน แต่มันอาจจะมีบางประโยค หรือบางความหมายที่เรายังติดหรือยังไม่เข้าใจอยู่ เขาก็ไม่รู้เขาก็เลยพูดเร็วๆกับเราเหมือนพูดทั่วไป แล้วปรากฏว่าเราจับใจความไม่ทัน เราจะพูดกับเขายังไงดีว่า คุณพูดเร็วจนเกินไปนะ คุณช่วยพูดอีกครั้งได้ไหม ประโยคแบบนี้ครูบีบีจะมาบอก 3 ประโยคให้ลองใช้กันนะคะ ประโยคแรกถ้าเราจะบอกว่า คุณพูดเร็วเกินไป เราก็บอกเขาว่า Du talar så fort. Du talar så fort. Du talar så fort. ต่อไปเราจะบอกว่า คุณช่วยพูดใหม่อีกครั้งได้ไหม Kan du upprepa det du sa? Kan du upprepa det du sa? Kan du upprepa det du sa? คุณช่วยสิ่งที่คุณพูดอะใหม่อีกครั้งได้ไหม ประโยคที่ 3 Kan du säga en gång till? Kan du säga en gång till? Kan du säga en gång till? คุณช่วยพูดใหม่อีกครั้งได้ไหม ก็สามารถใช้ 3 ประโยคนี้ไปใช้พูดคุยกับเขาได้ค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมแบ่งปันเพื่อนๆ และก็อย่าลืมกดติดตามเพจครูบีบี Bibbi in Sweden นะคะ